ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันกับภารกิจของ 2 หน่วยงานสำคัญที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ทั้งทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าด้วย แล้วก็กับทางสมาคมการค้าส่งเสริมพัฒนาธุรกิจ SME กันด้วยนะคะ แต่ว่าเริ่มต้นกันที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าก่อนนะท่านอธิบดีคะภารกิจสำคัญของการที่จะช่วยเหลือสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ของทางกรมเนี่ยเราช่วยเหลือเขาดูแลยังไงบ้างคะ
ครับผมขอเริ่มภารกิจกรมพัฒนาการค้านี่เรามี 3-4 เรื่องที่สำคัญแล้วก็เชื่อมโยงกันนะครับเพราะกรมเรานี่ก็จะดูแลผู้ประกอบการตั้งแต่ท่านเริ่มคิดจะประกอบธุรกิจการค้าท่านจะต้องมาจดทะเบียน
ค่ะ
จัดตั้งบริษัทท่านก็มาที่เรานะครับอีกอันนึงก็คือท่านจดทะเบียนแล้วเนี่ย ท่านอยากจะได้รับการส่งเสริมยังทำธุรกิจไม่ถนัดนะครับเราก็จะมีหลักสูตรมีโปรแกรมที่จะช่วยอบรมให้ความรู้อีกมากมาย
อืม ค่ะ
พอประกอบธุรกิจไปแล้วเข้มแข็งแล้วเราก็อยากที่จะส่งเสริมให้ทุกท่าน ประกอบธุรกิจโดยมีธรรมาภิบาลนะครับเพื่อความยั่งยืนมั่นคงคือปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายรู้ว่ากฎหมายกำหนดว่าถึงสิ้นปีเราจะต้องส่งงบการเงินอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นการให้ความรู้ผู้ประกอบการ ให้ค้าขายอย่างมั่นคงและในที่สุดถ้าท่านอยากจะเลิกกิจการท่านก็มาจดเลิกที่กรมผมอีก
อืม <chuckles> ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเราดูแลท่านตั้งแต่ท่านเริ่ม
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลย
จนถึงการแล้วก็อีกอันที่สำคัญมากๆคือ พอเรามีบริษัทต่างๆที่มาจดทะเบียนณวันนี้
ค่ะ
จดมาแล้ว1,700,000 กว่าบริษัทและบริษัทที่มีดำเนินการอยู่เนี่ย800,000 บริษัทตลอดทั้งปีเนี่ยก็จะมีการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆกรรมการผู้ถือหุ้นหรือสถานะการเงินอะไรต่างๆที่เราจะทราบเนี่ยก็จะเป็นฐานข้อมูลอันใหญ่อันหนึ่งที่กรมเราให้บริการข้อมูลธุรกิจ
ค่ะ
ซึ่งผู้ประกอบการที่อยากจะลงทุนเพิ่มเติมหรืออยากจะติดต่อคู่ค้าทำสัญญาอะไรต่ออะไรนั้นก็สามารถจะเช็คว่าไอ้คนที่เราจะไป ทำการค้าขายด้วยเนี่ยสถานะเขาเป็นยังไง
อืม
ก็
บริการด้านข้อมูล
มีบริการด้านข้อมูลก็อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่สำคัญนะครับในเบื้องต้นก็จะทำ
ค่ะ ค่ะ
4-5 ด้านนี้ครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นภารกิจสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำที่เกี่ยวข้องกับทางกรมทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ แล้วไปครับ ครับ
ทีนี้มาทางด้านของคุณสกุลทิพย์บ้างค่ะ
ค่ะ
ภารกิจสำคัญของทางสมาคมค่ะที่จะช่วยส่งเสริมผู้ประกอบการเนี่ยคืออะไรบ้างคะ
ค่ะ เบื้องต้นเลยจะให้คำแนะนำแล้วก็สนับสนุนส่งเสริมแนะนำว่าสินค้านี้ ขายได้ไหมผลิตภัณฑ์นี้โอเคแล้วยังแล้วก็ เราต้อง ผ่านอะไรบ้างเงี้ยค่ะคือทั้งข้อกฎหมายแล้วก็ในการค้าแล้วก็จะหาสถานที่จำหน่ายให้ทุกช่องทางค่ะอย่างเช่นออนไลน์รับออเดอร์มาจากต่างประเทศหาพื้นที่อย่างที่จะจัดงานวันที่ 24 ถึง 28 เนี้ยนะคะ
ค่ะ
หาพื้นที่ให้สมาชิกขายสินค้าฟรี ซึ่งสมาคมเราเนี่ยไม่ได้ตัดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะซึ่งสมาชิกที่มาอยู่เนี่ย ปีละ 1,000 บาทเราให้ปรึกษาตั้งแต่ด้านกฎหมายเรื่องแพคเกจจิ้ง
อื
เรื่องการส่งออกแล้วก็มีหลายบริษัทที่เข้ามาอยู่ในสมาคมแล้วเราก็ทำส่งออกให้เขาอย่างช่วงนี้ก็มีมาเล
ม ค่ะ ค่ะ
มีที่พม่าเขมรอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็เวียดนามค่ะแล้วก็อินเดียค่ะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของสมาคมเราเนาะแล้วเขาก็สั่งโดยเฉพาะข้าวสารและน้ำตาลในสมาคมเราก็มีผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของนะคะก็มีส่งออกอยู่ส่งออกจีนส่งออกไปประเทศโน้นประเทศนี้ต่างๆอะค่ะเราก็
อืม ค่ะ ค่ะ
แนะนำออเดอร์ช่วยประสานดูสัญญาดูLC ดูการเงินทุกอย่างให้กับสมาชิกอะค่ะดูแลทุกอย่างเลยเหมือน
อืม เหมือนเป็นพี่เลี้ยง
เป็นพี่เลี้ยง
ใช่
ไม่เหมือน
ค่ะ
ใช่
เป็นนายกสมาคม <laughs> เหมือนครอบครัวเดียวกันเราเป็นแม่
<laughs>
ใช่
สมาชิกเนี่ยเป็น
เออ
ถูก
ลูกๆวัน
ค่ะ
ต้อง
หนึ่งก็ใครมีปัญหาอะไรก็โทรมาเที่ยงคืนตีหนึ่งก็มาหาที่บ้านค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
คือมาหาแล้วก็ปรึกษาบางท่านก็ปรึกษาด้านกฎหมายอย่างช่วงเนี้ยก็เรื่อง ผลิตภัณฑ์จากกัญชาเนาะที่เป็น
ค่ะ
อาหารอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทางสมาคมก็บอกว่า ถ้าอย่างนี้อย่าเอาเข้ามาขายเพราะมันหมิ่นเหม่เนาะค่ะ
อ
คือืเราไม่นี่เราเอาสินค้าที่เป็นประโยชน์อย่างเช่นอาหารเสริมที่
ม
เป็นประโยชน์พรีไบโอติกนะคะงาดำอะไรประเภทนี้ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ สินค้าประทินผิวก็ต้องไม่มีสารที่อันตรายเจือปนลงไปนะคะ
เหมือนพี่ก็จะช่วยดูใช่ไหมคะว่า
และ ค่ะ
สินค้าอันนี้เนี่ยน่าจะขายได้
ใช่ค่ะ
ถ้าไปออกบูธเนี่ยขายได้แน่นอนมีประโยชน์เนี่ยนะคะเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็เป็นที่ปรึกษา
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะทีนี้เนี่ยถ้าเปรียบเหมือนครอบครัวคือนั่งนี้เหมือนเป็นพ่อแม่ลูกนะคะคือผู้ประกอบการก็เป็นเหมือนลูกแล้วก็พี่สกุลทิพย์ก็เปรียบเหมือนกับแม่ทีนี้ทางกรมเนี่ยเปรียบเหมือนกับคุณพ่อหรือพี่ใหญ่นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะพี่ใหญ่
ทำงานเชื่อมโยงกับทางสมาคมยังไงคะอธิบดีคะ
คือที่ทำสมาคมมากนี่ก็คือเรื่องการให้ความรู้แล้วก็บางทีเนี่ยเรารับจดทะเบียนสมาคมการค้าที่จัดตั้งขึ้นใหม่เราก็ต้องการจะให้แน่ใจว่าบทบาทการทำหน้าที่ของสมาคมในการประกอบธุรกิจเนี่ยเขาทำยังไงเรามีการจัดการอบรมให้ความรู้แล้วก็สร้างเครือข่าย
ค่ะ อืม
ระหว่างสมาคมกันเองให้ทำงานกันอย่างเชื่อมโยงกันแล้วก็เชื่อมโยงกับภาครัฐเรามีการจัดอบรมจัดให้ความรู้จัดเวทีที่เขาได้พบปะ
ค่ะ
พูดคุยกันในอุตสาหกรรมเนี่ย
ค่ะ
ก็บ่อยครั้งนะฮะ
อืม
ก็ มีการจัดประกวดสมาคมดีเด่นประจำปีซึ่งปีนี้เราจัดเป็นปีที่10แล้วจะประกาศผลของปีนี้ปลายเดือนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการที่เพิ่มศักยภาพการทำงานของสมาคม การค้านะครับ ก็จัดเป็นประจำทุกปีครับ
ค่ะ ค่ะและอย่างทางสมาคมเนี่ยได้ทำงานร่วมมือกับทางกรมยังไงบ้างคะ
มีค่ะ คือส่งสมาชิกให้ไปอบรมหาความรู้ที่ทางสมาคมเราก็ ไม่ชำนาญเนาะทางกรมเนี่ยท่านจะชำนาญกว่า
ค่ะ
ท่านก็จะมีจัดอบรมเรื่อยๆแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่ละงานเราก็จะส่งสมาชิกเข้าอบรม แล้วก็ได้ประโยชน์มากมาย ตัวดิฉันเองก็เข้าไปอบรมนะคะ
อืม
มี
<laughs> เข้าไปอบรมมาก่อนแล้ว
มีหลักสูตร เยอะมากคือในแต่ละ
ค่ะ
ค่ะ
ปีเนี่ยเราอบรมกว่า 70,000 กว่าคนนะครับ
อ๋อ
คือโดยเฉพาะยิ่งช่วงโควิดเนี่ยเราก็มีเปิดอบรมทาง e-learning นะครับ
ค่ะ
เข้าไปดูได้ใน DBD Academy ก็จะมีสัก 30 กว่าวิชาเปลี่ยนไปเรื่อยตามความต้องการ แล้วก็มีหลักสูตรเฉพาะต่างๆ
อืม ค่ะ
นะฮะก็ อบรมได้เริ่มต้นเมื่อไหร่ก็ได้ เนื่องจากมันเป็นออนไลน์นะครับก็เพิ่มศักยภาพผู้ประกอบการ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีความต้องการอยู่แล้วโดยยิ่งที่ผ่านมาจะค้าออนไลน์ยังไงทำอะไรต่ออะไรยังไงนี่ก็จะมีวิทยากรที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะเรียกว่าทำงานร่วมกันสนับสนุนร่วมกัน
มาบรรยาย
เหมือนกัน
ครับ
ในการที่จะให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถจะเดินไปได้
ค่ะ